สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะคุณ FC ทุกท่านนะคะ มาฝานมะม่วงกับป้าอรนะคะ นี่นะคะมะม่วงอยู่บ้านป้าอรนะคะ นี่มันหล่นนะคะ นี่มันหล่นนี่นะคะ เห็นไหมคะ มันหล่น เนี่ยถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็ป้าอรก็เลยเอามาฝานดูนะคะ ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่มันหล่นร่วงลงมาจากต้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแมงด้วยนะคะป้าอรก็จะเอามาเฉือนนะคะ นี่นะคะ เฉือนเอาด้านที่มันด้านมันไม่แมงนะคะ นี่นะคะ คุณ FC มาลุ้นนะคะว่า ป้าอรจะฝานได้ จะกินได้ไหมนะคะ นี่นะคะ ร่วงลงมา3ลูกนะคะ นี่นะคะร่วงลงมา3ลูกนะคะ นี่นะคะ วันนี้ร่วงลงมา3ลูก อยู่ที่บ้านป้าอรป้าอรเสียดายก็เลยจะเอามาเฉือนเอานะคะ มาดูค่ะว่าจะเฉือนได้เยอะขนาดไหนนะคะ เสียดายนะคะ เสียดาย มานะคะ มาฝานกับป้าอรนะคะ มาฝานมะม่วงกับป้าอร ป้าอรเสียดายนะคะ จะทิ้งก็ มะม่วงเป็นแมงแล้วแหละค่ะ แต่ก็จะเอามาเฉือนเอาส่วนที่มันดีนะคะ ส่วนที่มันดีนะคะ มะม่วงที่บ้านป้าอรเนี่ยเยอะนะคะ ดกมากเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ ฝานเอาส่วนที่มันดีๆนะคะฝานเอาส่วนที่มันดีๆ ป้าอรทำ ตัดหญ้าสับหญ้าไปร่วงลงมานะคะวันนี้มะม่วง ป้าอรลองเอามาฝานดูซิ ว่าจะมีส่วนใดมั่งเนาะที่กินได้นะคะ ดูค่ะว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะคะ เฉือนเอาชิ้นที่ดีๆนะคะ ลูกที่3แล้ว นี่นะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ มะม่วงนะคะ ยังดีๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ มะม่วงที่ป้าอรฝานนะคะ ยังดีๆนะคะ ยังกินได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ยังสวยทุกชิ้นเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย ที่มะม่วงป้าอรให้ดูให้คุณ FC ดูเมื่อกี้นี่นะคะ ป้าอรตัดหญ้าไปนะคะ สับหญ้าไปก็ร่วงลงมาเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็เลยเสียดายก็เลยเอามาฝานนะคะ นี่นะคะ ป้าอรฝานให้คุณ FC เห็นนะคะ นี่นะคะ กินได้นะคะ นี่นะคะ ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดีๆนะคะ มะม่วงหล่นจากต้นนะคะ หล่นจากต้น นี่นะคะป้าอรฝาน ก็มีบางส่วนก็ทิ้งนะคะ บางส่วนก็ยังกินได้นะคะป้าอรก็เสียดายนะคะ เสียดายนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ กินได้ค่ะนี่นะคะ ร่วงลงมาเมื่อตอนเย็นนี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ ที่รับชมช่องป้าอรนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีนะคะ